สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจราคาคุยผมเก่งมิดฟิลด์กลับมารับหน้าที่กันอีกครั้งหนึ่งกับฟุตบอลในช่วงกลางสัปดาห์นี้ กลางสัปดาห์นี้ฟุตบอลในลีกยุโรปหยุดพักหลีกทางให้กับช่วงฟีฟ่าเดย์เป็นฟุตบอลยูโร 2020 รอบคัดเลือก โดย 1 ตัวที่ผมคัดมาในวันนี้ <coughs> ไปกันที่กลุ่ม I เป็นการพบกันระหว่างปีศาจแดงแห่งยุโรปเบลเยียมทีมที่มี FIFA Ranking เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่ณปัจจุบันนี้ พบกับรัสเซีย โดยคู่นี้จะเตะกันในเวลา 02:45 ตามเวลาบ้านเรา จากสถิติที่พบกันมาของทั้งสองทีมเนี่ยค่อนข้างสูสีเลยทีเดียว เบลเยียมอาจจะชนะได้แต่ก็ชนะไม่เคยขาดเลยสักเกมหนึ่งส่วนเกมล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นการเสมอกันไป3-3 เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันดีกว่าครับ ไปกันที่เจ้าบ้านเบลเยียม ต้องเรียกได้ว่าลูกทีมของโรเบโต มาร์ติเนสในการเรียกมาติดทัพในครั้งนี้ขาดตัวผู้เล่นหลักๆอย่างเควินเดอบรอยน์ที่มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่ในเกมลีกกับแมนซิตี้อยู่แล้ว ส่วนในรายของกองหน้าตัวเป้าอย่างลูกากู ล่าสุดเนี่ยทางเบลเยียมเนี่ย ส่งไปสแกน MRI ข้อเท้าที่เจ็บดูแล้วเกมนี้ก็ไม่น่าจะพร้อมลงเล่น ส่วนตัวผู้เล่นตัวอื่นๆเนี่ยเบลเยียมเรียกได้ว่ายังครบครันเหมือนเดิมนะ ทั้งโตมัสมูนิเย ยานิกกาลาสโก ดิสเมอร์เทน เอเดนอาซา ทอการอาซา แล้วมีหน้าเป้าอย่างดิวอกโอริกี้ ดูแล้ว มีตัว choice ให้เลือกพอสมควร ทั้งมิสซี่บัชชัวยี่ แล้วก็มีหน้าเป้าอีกคนหนึ่งอย่างคริสติยองเบนเตเก้โหครบเครื่องเหมือนกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างรัสเซีย เกมนี้แน่นอนตามสไตล์ของพวกเขา เน้นตั้งรับและรอสวนกลับ ซึ่งก็ค่อนข้างทำได้ดี โดยที่พวกเขาจะมีตัวผู้เล่นในแนวรุกที่ค่อนข้างไว้ใจได้อย่างเดนิสเชลิเชฟ อเล็กซานเดอร์โกโลวิน อเล็กซานเดอร์เซเมดอฟ และมีหน้าเป้าอย่างอาเตมซูบ้าที่มีรูปร่างค่อนข้างใหญ่ หวังได้จากลูกกลางอากาศค่อนข้างดี ดูแล้วเกมนี้เบลเยียม เป็นต่อค่อนข้างเยอะ ต้องยิงถึง2ประตู ดูแล้วรัสเซียไม่ง่ายเลยทีเดียว อาจจะแพ้แต่ก็แพ้ไม่น่าขาด คู่นี้ผมแนะนำให้เชียร์ไปที่รัสเซียดีกว่าครับหนึ่งตัวที่ผมคัดมาในวันนี้ ให้อยู่ทีมเยือนอย่างหมีขาวรัสเซียครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ